สวัสดีพี่น้องไทย สบายดีพี่น้องลาว มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องแรงงานลาว Channel มื้อนี้แอดเองพาทุกคนมาชมเนาะ นี่เป็นภาพบรรยากาศงานออกพรรษา และงานบุญช่วงเฮือที่ท่าวัดจันทน์ แขวงหลวงเวียงจันทน์เนาะ
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ของสปปลาวเนาะ ที่ได้มีการจัดงานในวันที่ สิบสาม หา สิบแปด ตุลาคมเนาะ ถือว่าได้เห็นแล้วก็เป็นที่น่าเศร้าใจเนาะ ที่แบบว่าบ่มีจิตสำนึก บ่มี
ครับสวัสดีครับ
การรักษาความสะอาดเนาะ ซึ่งมาเบิ่งถนนเนาะ มาเบิ่งทางฝั่งไทย บ่ว่าจะมีงานมีหยังก็ต้องสะอาดแบบนี้เนาะ บ่แม่นสิปล่อยให้เปรอะเปื้อน สิ่งเหล่านี้เนาะ พอภาพนี้มันเผยแพร่ออกไปในโลกอินเทอร์เน็ต หรือว่าโลกโซเชียล เฮาเห็นก็เออหลายคนก็เห็น
ครับสวัสดีครับ
บ่าวยอดก็เห็น สิ่งเหล่านี้เนาะ มันแบบว่าบ่ควรที่จะให้เกิดขึ้นเนาะ ถ้าหากว่ามีจิตสำนึกที่ดีพอ มันควรมีถังขยะเนาะ หรือว่าถังขี้เหงื่อที่แบบว่าเฮ็ดให้สะอาดกว่านี้นะเนาะ ถังขี้เหงื่อ อันนี้ถังขี้เหงื่อบ่มีเลยพี่น้อง ถังขี้เหงื่อบ่มีเลย ถ้าหากว่าเป็นงานใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เราต้องมีถังขี้เหงื่อเพียงพอต่อการทิ้ง และปัญหาอาจจะเป็นทางด้านจิตสำนึกนำเนาะ แต่อย่าลืมว่าเท่าที่แนมไปเนาะ กะบ่มีถังขี้เหงื่อเลยเนาะ เพราะว่าในมื้อนั้นคนหลาย คนเต็มเนาะ สิ่งแรกๆที่เราจะควรมีนั่นก็คือถังขยะหรือว่าถังขี้เหงื่อ เพราะว่าแนมไปบ่เห็นเลย นี่คืองานประเพณีเพิ่นว่าเนาะ งานประเพณีที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด เนาะ ตุลา สองพันยี่สิบสี่ พี่น้อง ถือว่าปีนี้เลยเนาะ ปีนี้เลยที่แบบว่า
ครับ
มีงานพรรษา และก็มีงานแข่งเรือเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้เห็นแล้วก็น่าเศร้าใจเนาะ ได้เห็นแล้วก็น่าเศร้าใจที่แบบว่าบ้านเฮาเนาะ แบบว่ามีเหตุการณ์ที่แบบว่าบ่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับบ้านเจ้าของที่แบบนี้นะ
ครับสวัสดี
แต่ว่าขี้เหงื่อแบบนี้มัน มันมีบ่ ถ้าว่า
กะหลายผู้คนกะหลายชุมชนแออัด
มันมีก็อยากให้มันมีน้อยที่สุด
แต่ว่าขยะอยู่ในถนนบ้านเพิ่นแม่นบ่มีเลยทุกคนสะอาดสะอาด
เนาะ อยากให้มันมีน้อยที่สุด คือมาเบิ่งเนาะทางชุมชน
นี่คือวันอาทิตย์เนาะเป็นวันพักผ่อน
ทางฝั่งประเทศไทยนี่คือคือจั่งเห็นในภาพเลยนี่คือทางฝั่งประเทศไทย
ของใครหลายๆคนเพราะว่า เพิ่นปลูกฝังทุกคนเพิ่นปลูกฝังตั้งแต่
เห็นบ่พี่น้อง ขี้เหงื่อ
น้อยๆตั้งแต่เรียนอนุบาลหรือว่า
เห็นบ่ เนาะ
ตั้งแต่ยังบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ว่าจะมีงานหรือบ่มีงาน
ให้รักษาความสะอาด
มันก็สะอาดเรียบร้อย
บ่ว่าถนนหนทาง
แม้แต่
สวนสาธารณะ หรือว่าอยู่บ้านอยู่เฮือน เพิ่นก็ปลูกฝังลูกหลานเพิ่นแบบนี้
หน่อยหนึ่งก็บ่มี นี่แหละคือแบบความ ให้มีความรักษา ความระเบียบ
ก็เฮาก็เห็นแบบว่า
ถามว่าแออัดบ่ แออัด มีคนบ่ มีรถบ่ มี
แบบนี้ทุกคน
แต่ว่าสิ่งที่บ่มีก็คือขยะ คนไทยนี่เพิ่นเก็บรักษาน้ำใจ
ประเทศที่
เก็บรักษาต้นไม้ใบหญ้า
กำลังพัฒนาเขาพัฒนาตั้งแต่
แต่สิ่งที่เพิ่นบ่เก็บรักษา
ต้นๆ เลยคือพัฒนา
ขยะ
จากจิตสำนึกหรือว่า
ขยะที่สิ่งที่เพิ่นบ่เก็บรักษาคือขยะ
ปลูกจิตสำนึก ลูกหลาน ให้รักษาความสะอาด ให้พัฒนาตั้งแต่หัวจิตหัวใจ
จะเห็นได้เลยว่า
บ่แม่นสิพัฒนาทาง
ของประเทศไทย
พัฒนาทางหัวจิตหัวใจ พัฒนาทางความรับผิดชอบ พัฒนาทางด้านแนวคิด
อันดับต้นๆ
ประเทศเพิ่นจึงพัฒนาก้าวหน้าไปเนาะ
เฮ็ดให้
แต่บางประเทศ
ชาวโลก ชาวต่างชาติ
ความคิดยังบ่พัฒนา
ได้จดจำว่านี่
และสิเอาหยังไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
นี่คือสิ่ง
ซึ่งมันแตกต่างกับ
ที่ประเทศไทยเฮ็ด
ก็หลายชุมชนแออัด แต่ว่าขยะอยู่ในถนนบ้านเพิ่นแม่นบ่มีเลย ทุกคน สะอาด
และน่าจดจำ
นี่คือวันอาทิตย์